โน่นตรงเรากางเต็นท์อย่างโน้นผู้ชม เห็นไหมโน่นโน่นโน่นเอาพุ่มกลับพร้อมยังตอนนี้ไฟพร้อมแล้ว <laughs> ไฟพร้อมแล้ว บ้านไออุ่นคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองคุณผู้ชมครับสำหรับกางเต็นท์นะครับ แล้วก็พักผ่อนบรรยากาศนี่คือว่าสุดยอดคุณผู้ชมดูนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ถึงแล้ว อร่อยมากเลย อร่อยทุกงาน
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอ้เนี่ยที่กางเต็นท์นี่เดียวเอง
ใช่
นี่ประมาณนี้เหรอวะเนี่ย
เราจะดูกันว่าเราจะกางตรงไหน
อ๋อนี่จอดรถนี่ใช่ไหม
ชิดไปตรง
โอเคจอดรถก่อน
จะชิดไปมุมนู้นก็ได้ เข้าไปมุมนู้นดีกว่า
อ๋อโอเคครับผม มันเหมือน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะยังกลางท้ายนี่กันเลยมั้ง กลางข้างหน้ารถเราเลยดิ
ได้เหรอไม่รู้
ตรงลานนี่หรือข้างล่างวะ
แต่เขาก็มีปลั๊กให้อยู่แล้วเราถามเขาก่อน ว้าวบรรยากาศดี สุดๆ
โอเคคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็ อะไรติ้งติงติ้งติง ถึงห้วยวังนองไปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับที่นี้ครับบ้านไออุ่นนะครับผมนะครับที่นี่เป็นสำหรับที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับ จัดปิกนิกกางเต็นท์ก็ได้คุณผู้ชมวันนี้มา วันที่2ของปีใหม่นะครับของปี 2569นะครับนะบรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับ
9
โอเคถึงแล้ว โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผู้ชมครับ สวัสดีครับผมพบกับผมเคนครับต้นจักริดคุณผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ที่ บ้านไออุ่นคุณผู้ชมครับอ่างเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองคุณผู้ชมครับสำหรับกางเต็นท์นะครับแล้วก็พักผ่อนบรรยากาศนี่คือว่าสุดยอดคุณผู้ชมดูนะครับ กางเต็นท์ได้นะครับคุณผู้ชมครับมีที่พักด้วยเดี๋ยวโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดต่อแล้วก็ไปดูว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่ไหนตรงนี้เป็นเวลาบ่ายโมงบ่ายสองคุณผู้ชมบ่ายโมง59เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะกางที่ไหน เดี๋ยวเก็บของสัมภาระก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่เต็นท์ครับ แต่แป๊บนึงนะครับตอนนี้หามุมนะครับที่จะกางเต็นท์ในวันนี้ครับ บรรยากาศดีๆคุณผู้ชมนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเดินดูกันว่าเราจะไปลงหลักปักฐานกันที่ไหนครับคุณผู้ชมครับสำหรับลานกางเต็นท์นะคุณผู้ชมตอนนี้คนยังไม่เยอะนะวันนี้นะครับ เนี่ยลานกางเต็นท์ กางตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยตรงนี้มีร้านกับข้าวหรือกาแฟนะตรงนี้เนาะ
แต่กลางมุมนี้พอแล้วบอกว่าเอารถมาจอดตรงไหน
จ้องไหน เดี๋ยวไปดูมุมนู้นดีกว่ามั้ย แล้วตรงนี้ไหม เดี๋ยวผมดูก่อนคุณผู้ชมว่าตรงนี้เหมาะไหม เนี่ยพอกางปุ๊บตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวไงฝั่งนู้น นี่เห็นอย่างนี้เลย แต่ไม่ได้ใกล้น้ำนะถ้ากางตรงนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำ สะดวกนะครับวันนี้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ อากาศดีคุณผู้ชมมีชิงช้าด้วยนะครับบ้านไออุ่นนะครับผม นี่คุณผู้ชมว่าสวยไหม นี่พอตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็จะมอง เห็นเป็น ตรงนี้เลยสองครับเป็นเขาสองลูกติดๆกัน แต่บรรยากาศดีครับตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวยังไงก็รอดูครับว่าเราจะกางที่ไหนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกทีนึง ไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับด้านล่าง ที่พี่แกบอกว่ามันตรงนี้ก็กางได้แต่มันจะร้อนอยู่คุณผู้ชมไปครับไปดูข้างล่างกันครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะครับคุณผู้ชมนะครับ กำลังสร้างนี่ห้องน้ำมีอีกครับห้องน้ำตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับใกล้เหมือนกันนะครับ ข้ามสะพานครับสะพานไม้ เดี๋ยวเราไปดูที่กลางเต็นท์ของเราวันนี้ เราจะอยู่ตรงนี้ไหมเพราะว่าที่ตรงนู้นนะครับมันไกลเพื่อนครับเพราะว่าที่เรา
ไกลแล้วแหละดีแล้ว
นี่ตรงนี้ผู้ชม มีปลั๊กด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นปลั๊กสลับเสียบ ไฟเราตรงนี้มีตรงนั่งกินเบียร์ด้วย ตรงนี้มีร่มเราลงนี้เราของมาลงปุ๊บแล้วก็จะไปนั่งพักตรงนู้นนะครับวันนี้ดีอ่ะเนี่ยมีทางด้วยคุณผู้ชม โอ้โหเป็นไงอ่ะตรงนี้ดีกว่าผมว่าสวยด้วยเวลาถ่ายรูปจะได้สวย
ตรงไหน
ตรงนี้แหละ นี่มีไฟด้วยคุณผู้ชมครับดีมากเลยนะครับตรงนี้เขาต่อไฟไว้ด้วยแต่เราปลั๊กเสริมมาอยู่ไม่ต้องกลัวมีไฟ มานั่งก่อนคุณผู้ชม โอเคเลย ว้าว ตรงนี้ได้สัมผัสกับน้ำใกล้ๆน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาตากล้องลงเล่นน้ำ เนี่ย ดีมากเลยคุณผู้ชมครับ สดชื่นดีนะครับเรา ได้ที่แล้วแหละคุณผู้ชม โอเคครับผู้ชมครับตอนนี้ก็ทำการลงหลักปักฐานก่อนสำหรับบ้านของเราวันนี้นะครับในที่นี้แหละกลางตรงนี้เลยนะครับบรรยากาศก็ดีหน่อยนะครับตรงลานหินนะครับ ไม่กลัวเกี่ยวหลังพี่น้องวันนี้มีเสริมมาด้วยฟองน้ำนะครับอย่างหนา3ชั้นนะฮะ เต็นท์ของคนอื่นเขาโยนปุ๊บมันก็กางได้เลยอ่ะของเรามันต้องแบบ ลงเสาเนี่ยถึงแข็งแรงนะครับ ร้อย ดูแต่กล้องหนุ่มแพนแบงหน้าหน่อยออกมานู่น ทำไมบ้านเรามันรก ทำไมบ้านเรามันเปื้อนเปอะจังเลยคุณผู้ชมเฮ้ยตอไม้ด้วยออกก่อนได้ไหม ขอออกก่อนนะเดี๋ยวฟังให้ อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้ต้องขออภัย โอเค สำหรับการตั้ง สลักปักฐานเต็นท์ของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่กล้องมองผมด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปนั่งพักสักครู่หนึ่งให้แดดลงกว่านี้ก่อนตอนนี้ 14:30 น.ผู้ชม ค่อยมาทำการวางโต๊ะปิกนิกกันใหม่นะครับ ไปครับตอนนี้แดดแรงแล้ว พักก่อนพักก่อน เรียบร้อยนะครับสำหรับที่กางเต็นท์เรา นู่นผู้ชมตรงนู้น ตอนนี้เรา ทำการลงหลักปักฐานเรียบร้อยนะครับสำหรับ แคมปิ้งแลนด์มาร์คของเราตรงนั้นนะครับตอนกลางคืนก็จะดีมากมีไฟด้วยผู้ชมนะครับมีไฟด้วยติดกับห้องน้ำนะครับรถจอดตรงนี้ไกลๆนะครับขนของลงไปนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องขน ผมจะไปนั่งจิบกาแฟก่อน <laughs> โอเคผู้ชมเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับสำหรับปิกนิกเย็นนี้ครับกางเต็นท์นะตรงนี้ครับอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองจังหวัดร้อยเอ็ดผู้ชมครับณ BAN AIAUN นะครับตรงนี้มีเป็นสำหรับห้องพักด้วยนะครับจะมี2ห้องใช่ไหมนะมี2ห้องนะครับ
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรสำหรับคนที่อยากนอนห้องก็นอนได้นะครับคืนละ 1,000 บาทใช่ไหม
จำไม่ได้
คืนละประมาณนี้ที่ผมฟังมาแล้วก็กาง <coughs> นี้เสียค่ากางเต็นท์คนละ100 นะครับคนละ100น้ำไฟ
อืม
มีครบนะครับที่จอดรถสะดวก เย็นสบายอากาศดีมากตอนเย็นเจอกันคุณผู้ชมไปครับขออนุญาตพักก่อนไป นั่งพักผ่อนก่อนผู้ชม นั่งพักก่อนเดี๋ยวค่อยไป กางเต็นท์นะครับ ตอนนี้เราได้ที่กางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศตรงนี้ก็ดีนะดีไหม ลมมันมีร่มด้วยนะตรงนี้ ดีครับตรงนี้เป็นสะพานแต่เสียทีน้ำยังไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าน้ำขึ้นก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมนู่นสะพานเดี๋ยวจะพากล้องตากล้องไปนั่งไปไหมตากล้องบอกว่าให้มันร่มก่อน
ให้มันล่มก่อน ร้อน
ตากล้องทำไมวันนี้แก้มแดงเป็นดากลิงเลยทีเดียว
<laughs>
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
งั้นไปดูหน่อยมีอะไร
โอเค
น้ำ
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมตรงนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นถนนนะครับตากล้อง
ฝั่งนู้นเป็นไม่ใช่ถนนเป็นเขื่อน
ถนน นู่น เพื่อนๆเนี่ย สวยมากครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศดีนะ ตรงนี้นะครับร่มรื่นนะครับไปเดี๋ยวไปดู ร้านค้านะมันจะมี เขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะ เป็นคาเฟ่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับไปดูดิว่ามันคืออะไรนะ ไปครับ ขนม อ๋อมีไม้กันสั่นมีอะไรด้วย อ๋อเป็น ขายของครับมีขนมขบเคี้ยว นะครับแต่ผมก็เตรียมมาด้วยแหละเป็นหมูย่างครับวันนี้ครับกับเมนูวันนี้ หมูย่างหม้อกระทะไฟฟ้านะ จะเต็มแน่นอนครับผู้ชม มีหลากหลายฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำเหมือนเดิม แรกๆก็กลางตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ผมไปได้มุมฝั่งนู้นละ ฝั่งนู้นก็แจ่มเหมือนกันแจ่มว้าวแจ่มว้าวเนี่ยนี่ฝั่งนี้ก็มีเพื่อนๆมากางเต็นท์ด้วยนะครับฝั่งนี้ บางวันก็อาจจะเยอะนะครับ บางวันก็อาจจะน้อยนะครับบรรยากาศก็ดีครับตอนเย็นมานี่ลมแน่นอน นะครับ เอาภูมิกับพร้อมยังตอนนี้ไฟพร้อมแล้ว <laughs> ไฟพร้อมแล้ววันนี้มาถ่ายรายการวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็พักผ่อนครับสำหรับวันพักผ่อนของเรานะครับ หลังจากที่ตากล้องเข้ามาใกล้ครับ หลังจากที่เรา ไม่ได้หยุดปีใหม่นะวันนี้ก็ถือว่าชดเชยนะผู้ชมครับนะครับสำหรับห้วยวังนองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะวันนี้ไม่ไกลมากจากบ้านเรานะครับ โอเคผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16:36 น.ตอนนี้ผู้ชมก็มีเพื่อนๆนะครับมาทำการกางเต็นท์ก็ประมาณสัก10-20ได้ผู้ชมฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับ ตรงนี้ก็เตรียมเสบียงไปที่เรียบร้อยผู้ชมตรงนี้มีไฟฟ้าด้วยผู้ชมตรงนี้ผมก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยอย่างดีผู้ชมตรงนี้มีไฟด้วยนะครับ เดินไฟให้อย่างดีนี่มีไฟด้วยนะครับอันนี้เจ้าของมาเองครับ มีไฟนะผู้ชมครับนี่มีทุกแทบทุกเต็นท์เลยผู้ชมฝั่งนู้นก็มียันนู่นครับ สำหรับกางเต็นท์นะครับไฟนี่คือสำหรับชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ ที่นี่นะครับดีดีครับดีบรรยากาศดีครับฝั่งนู้นก็มีเพื่อนๆนะครับสักประมาณ5-10 เต็นท์ได้ผู้ชมฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันครับด้านบนนะ วันนี้ครับค่ำคืนนี้อากาศดีครับ ลมไม่แรงผู้ชมนะครับ กำลังดีเลยเดี๋ยวหวังว่าตอนเช้าน่าจะหนาวน่าดูเตาแล้วก็ถ่านแล้วก็ กระทะนะตัวนี้50 บาทนะผู้ชม นะครับสำหรับปิ้งย่างวันนี้ เดี๋ยวผมขอก่อไฟข้างล่างก่อน คุณผู้ชมตอนนี้ถึงละ ติดช่วงชบานแล้ว นี่ก็เรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านของเรานะครับสำหรับแลนด์มาร์คของเรานะวันนี้ครับก็ได้เป็นที่กางเต็นท์ตรงนี้ฮะ บรรยากาศดีครับตรงลานหินนะครับผู้ชมหลายคนถามว่าลานหินไม่ นอนข้างหลังจะไม่เสียหลังเสียเหรอไม่ใช่ครับมีที่นอนครับที่นอนอย่างดีเลยวันนี้ข้างในนะแต่ไม่พาผู้ชมไปดูหรอกวันนี้ดูข้างนอกก่อน นี่ครับกำลังย่างอยู่กำลังย่างกำลังจุดถ่านอยู่นะครับเดี๋ยวเราสู้ครับเดี๋ยวสุกเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกับวันนี้ หมูย่างหมูกระทะทาง ของดีจากไส้มูลนะครับวันนี้ ลำพูนเนื้อย่างเช่นเคยอร่อยโอเคโอ้เป็นคนเหล็กไฟนะ ว้าวเนี่ยคุณผู้ชม ได้ที่ละ มีโครงเคงโครงเคงนี่ ย่างไปเลยเยอะๆพวก สาหร่ายนะครับเจ๊ชอบสาหร่าย สาหร่ายปลาหมึกนะครับก็จะเป็นพวก ปลานะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ เนี่ยผัก นี่ผักเอง เราจะได้รุ่นสีสันน่ารับประทานนะวันนี้ มีผักหลากหลายนะ ผักอะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะนะ <laughs> ตากล้องยิ้มหน่อยเลย ขอเสียงตากล้องหน่อย วันนี้กินมื้อกี่ทานยังไง โอ้ โอเคโอเคโอเคประมาณนี้พอแล้วก็มีเส้นนิดหน่อยครับ ใส่เส้นนิดนึง เพื่อความสมจริงนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม อากาศดีๆอย่างนี้นะ แล้วก็กินตรงนี้ด้วย น้ำชามะนาวนะครับด้วยชาไทยชาเขียว น้ำชา อากาศหนาวๆ อะไรจะสุดยอดขนาดนี้คุณผู้ชมครับนะชีวิตก็ต้องมีความสุขเนาะ ชาร์จพลังชีวิตคุณผู้ชม อ่างเก็บน้ำ ห้วยวังนองจังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชม ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนเลยครับตอนนี้บรรยากาศดีๆไปครับ ส่วนมากไปใส่เมี่ยงจัง เวลาหอนๆ ทานหมดเมื่อกี้ไปซื้อทาน ได้เลยอร่อย 3 2 1อร่อยมากเลยตรงนี้มันก็จะเป็นสุดยอดนะครับตรงนี้น้ำเป๊ปซี่มาด้วย สุดยอด นี่ในปลานะคุณผู้ชมอร่อยที่สุดนะครับก็จะเป็น เนื้อย่างนะครับกับบรรยากาศหนาวๆนะ <laughs> วันนี้อุณหภูมิกี่องศาครับตากล้องครับวันนี้เก๋ไก่ ประมาณตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยนะครับพระอาทิตย์ก็รุ่งรับขอบฟ้าเรียบร้อย แล้วก็ อากาศเริ่มเย็นนะฮะ จุดช่วงชัชวาล นะครับ อร่อยมากโอ้ยจากกล้องระวัง <laughs> คำนี้ครับ ทางตรงไม่ต้องครับไปครับ ละมุน ละมุน ปลาได้จากตรงนี้แหละไปตกปลามาตอนเย็น เดี๋ยวก็ตกปลากันเยอะเลย ต้องขออภัยผู้ชมทางบ้านนะครับรอบดึกมา จะหิวนิดนึง อร่อย อร่อยทุกงาน อื้อหือ โอ้โห
อันนี้เหมือนหิวข้าวเนาะ
หิว วันนี้ทำบ้านซานตาคลอส ก็จะเท็จนะครับ คนโชคช่วย คนชั่วโมงชงเชงเลยวันนี้ นะครับ สาหร่าย เนี่ยหลับแล้วหนาวอากาศหนาวนะตรงนี้ก็มีไฟด้วยนะครับตรงที่ผมนั่งเนี่ยตรงนี้เป็นแบบนี้ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเพื่อน เพื่อนบ้านนะครับ3หลัง2หลังนะครับผมหลังนึงนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะมีเยอะหน่อยนะครับด้านในนะครับส่วนด้านบนนู้นตรงนู้นตรงไฟเหลืองๆนู้นก็จะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะไม่ใช่หมู่บ้านดิ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะที่กางเต็นท์ข้างบนนะนี่จะเป็นลาน น้ำนะตอนเช้าแต่ว่านี่บรรยากาศดีครับตรงนี้ได้ตรงที่มีไฟด้วยสุดยอด ไปชาเขียวอาริโกโตะโกเซมัส ชื่นใจนะครับกับบรรยากาศเย็นๆตอนนี้ก็อีกสักพักหนึ่งก็เข้านอนกันแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ21 นาฬิกาแล้ว ประมาณสัก 3-4 ทุ่มก็เข้านอนแล้วแต่กล้องไม่ไหวแล้วง่วงนอนทั้งวันเลยวันนี้ ครับอากาศดีนะครับ ลมเย็นครับอยู่ใกล้น้ำก็เลยอากาศก็จะประมาณว่าหนาวๆนิดนึงต้องมีเสื้อ ที่หนาๆนะคุณผู้ชมถ้ามาตรงนี้นะหมอกลงแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคู่เดี๋ยวเข้าที่นอนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผู้ชม ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่รู้จะขึ้นฝั่งไหนเดี๋ยวรอชมกันครับไปครับขออนุญาตหลับก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีตอนเช้า 6:23มาแล้วเก๋ไก่ แต่เช้าเลย โอเคครับตอนนี้ได้อุปกรณ์แล้วเป็นยาสีฟันแล้วก็แปรงนะเดี๋ยววันนี้จะไปล้างหน้าแปรงฟัน น้ำเราอาบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนเช้าเราไม่ต้องอาบหรอก <laughs> ใช่หรือเปล่าตอนคืนอาบหรือเปล่า บรรยากาศยามเช้านะผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ ลมก็จะเย็นๆนะครับสำหรับบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะ แต่ห้องน้ำเขาก็สะอาดนะ นี่ อย่างดีเลยผู้ชมอาบน้ำได้ด้วยนะอาบน้ำได้ด้วยผู้ชมครับมีไฟด้วยบริการอย่างดีนะขออนุญาตแปรงฟันก่อนครับ 3 2 3ได้ปะ สวัสดีตอนเช้าครับผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้นจากกิจครับวันนี้เป็นวันที่2ก็อากาศดีครับวันนี้ตอนเช้าพระอาทิตย์หวังว่าจะขึ้นฝั่งนี้แต่ขึ้นฝั่งโน้นครับ บรรยากาศดีครับเย็นสบาย แต่ว่าอากาศดีจริงผมว่าเย็น กำลังดีครับ ไม่หนาวครับเย็นๆไปแล้วตอนกลางคืนก็นอนหลับ สบายเลยนะ เสบียงเราตอนเช้าก็จะเป็น บะหมี่แบบกึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวเราไปขอน้ำร้อนจากสำนักงานของออฟฟิศข้างบนนะครับ เขื่อนนะมันเป็นคล้ายๆว่ากันครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขับรถไปดู เราต้องแพนกล้องมาตรงนี้ด้วยนะว่าเราอยู่ตรงจุดนี้ โอ้อากาศหนาวต้องใส่เสื้อซะหน่อยนิดนึงนะครับ วันนี้ เป็นเสื้อขนแกะ ส่งตรงมาจาก รัฐฟลอริดา นี่เป็นไงบ้างอากาศวันนี้ โอเคหมดแล้ว แจ๋วเลย นี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับตอนเช้าๆของเราอาหารเช้านะ โอ้โหตรงนี้ดีมากเลย ถ้ามากับเพื่อนนี่แจ๋วเลยตรงนี้นะถ้ามีเพื่อนเยอะๆนะ นี่มานั่งกินบะหมี่ตรงนี้ นี่ โอ้โห นี่ก็จะมีเป็นน้ำร้อนแล้วก็มีขายโจ๊กด้วยนะครับตรงที่ร้านขายของข้างบนเนี่ย สำหรับใครที่อยากกินโจ๊กหรืออะไรตอนเช้าๆนะครับตรงนี้ก็มีขายเหมือนกันมีน้ำร้อนได้ด้วยบรรยากาศดีครับ นะครับตอนเช้าเนี่ย ลองดูนะครับ ข้างบนเขาก็บรรยากาศ อร่อย หมดละต้น บรรยากาศดีมาก
เหมือนอยู่ทะเลเลย
อากาศดีมากครับวันนี้สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์แล้วก็จะไปต่อนะครับผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง กางเต็นท์นี้คือเต็มที่แน่นอนเลยสุดยอด
เราก็จะไปเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับผมเวลาตอนนี้เป็นประมาณ8:30นะวันนี้ บรรยากาศครับพวกคนเพื่อนเพื่อนบ้านก็จะเก็บเต็นท์กันกลับบ้านแล้วไป โอเค ไปครับเก็บเต็นท์กันเลยโอ้โหตรงนี้ลานหญ้า เป็นลานหญ้านะ ลานหญ้า เป็นลาน ตอนนี้ เดินทัวร์ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราไป เก็บเต็นท์เราดีกว่าคุณผู้ชม นะครับ โอ้ยอากาศดีมากเลย อันนี้ยังไม่ลงไปเล่นน้ำเลยคุณผู้ชมน้ำ ไก่ลงไปแตะน้ำสักนิดนึงนะ เป็นชายหาดเลย ไปทำการเก็บเต็นท์ก่อน เรียบร้อยครับวันนี้ ไปครับ
นี่ครับผมคุณผู้ชมอ๋อสวยมากเลยนี่เมื่อคืนผมเห็นรถวิ่งแถวนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาดูแล้วทุกผู้ชมดู นี่ ข้างหน้าตรงนี้โน่นตรงเรากางเต็นท์อย่างโน้นคุณผู้ชม เห็นไหมโน่นโน่นโน่น เต็นท์อยู่ตรงโน้น ดูสวยไหมคุณผู้ชมครับ เป็นภูเขามันเป็นเขื่อนมันเขื่อนกั้นน้ำข้างล่างอยู่เป็น พื้นที่ราบลุ่มคุณผู้ชมตรงนี้เป็นกั้นน้ำไว้ เปิดน้ำลมหน่อยดิ โอ เค ไอ้ตรงนู้นเขาเรียกว่าอะไรผมเป็นวัดหรืออะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูบรรยากาศข้างนอกครับสวยมากเลย นี่เย็น อากาศดีมาก โอเคคุณผู้ชมมาเดินตรงนี้ อากาศดีมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่าง เอ้าหมวกร่วง ไปตากล้องเรามานี่ ตรงนู้นครับที่เรากาง ที่เรากางเต็นท์ นี่เราเสรี เติมพลังชีวิตให้เต็มที่ครับ สุดยอดเอ๋อากาศดีไหม ดีมากแบบหนาวหนาวแบบยังไง <laughs> อากาศตอนนี้ก็หนาวนะโอ้สุดยอดคุณผู้ชมครับก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ก็ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่กับผมต้นจักริดที่เราไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ ร่างกายของเราพี่น้องเด้อ